เนี่ยถ่ายตอนนะถ่ายตอนที่
อันนี้มัน
สาวสวย ลังเซีย รำรำรำสีเขียวรำ
โลกคนให้หายเศร้าโศกสารละคุ้มภัย
ศิราเพราะพระบริบาลสงใด
จังหวัดเลย ประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง ประธานในพิธีเปิดงานในวันนี้ การแข่งขันเรือยาววิถีโค้งแห่งเดียวในประเทศไทย และแห่งเดียวต่างชาติได้เข้าร่วมชมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ใน 2ชื่อเรือม้าเหล็กนาคนาวาเรืออหลวงพ่อเจริญจากจังหวัดอุดรธานี 7ชื่อพ่อเมืองแสนจากจังหวัดหนองคาย 5ชื่อเรือ สอนนารายณ์ปุ๊เลย
สจอุกับสจสุขใจภูมิตะจำได้แต่ชื่อเดิมนะ และที่สำคัญ
ทุกท่านนะครับ ผมเองได้มีโอกาสมาเปิด งานแข่งเรือวิถีโค้งเรื่อง ที่สำเร็จเรื่องที่สองก็คือ เราได้ ส่งเสริมการท่องเที่ยวประการที่สามผมคิดว่า เป็นเรื่องที่สำคัญอีกประการหนึ่งคือ พี่น้องและประการที่สี่ความสำเร็จประการที่สี่ที่สำคัญก็คือผมเห็นความรักความสำเร็จเรื่องราวเหล่านี้ผมเห็นความสำเร็จมาโดยตลอดและครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันที่เห็นความสำเร็จนะครับ
ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดเลยครับ
4 3 2
ค่ะซึ่งการแข่งขันนะคะจะแบ่งเป็น 30 ฝีพายนะคะ ค่ะและหลังจากนั้นก็จะเป็นการแนะนำ
ของเราแข่งดูช่วยเรานะจ๊ะเรานะจ๊ะฝั่งไทยเหนือฝั่งไทยเหนือหนีไปแล้วหนีไปพี่สามแล้วครับไม่รู้อยู่ไหนครับมันหนีไปกัน